รัฐบาลชุดนี้นะตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่รวมถึงการรัฐประหารด้วยจนมาถึงรัฐบาลเลือกตั้งด้วยเนี่ยนะฮะ เวลา พูดเรื่องน้ำเนี่ย
ค่ะ
เราไม่พูดแค่ว่าน้ำท่วม
ค่ะ
หรือไม่พูดหรือว่าน้ำแล้ง มีน้ำท่วมน้ำแล้งการจัดหาน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคน้ำดิบน้ำอะไรต่างๆมันผูกโยงเป็นเรื่องเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
แล้วงานนี้อย่างที่บอกไปว่าเขาทำมาหลายปี8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำงานนี้มาตลอดนะกับเรื่องบริหารจัดการน้ำแล้วทำอย่างเป็นระบบด้วย และการที่บอกว่าเดี๋ยวเอารายงานอันนี้ไปแล้วท่านทำเนี่ย คือ มันช้าเกินไปแล้วอะค่ะ
คือตอนนี้ ถ้าหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นสทนช.หรือต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาไม่มีข้อมูลในมือในป่านนี้เรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยไปแล้วค่ะกับสถานการณ์แต่ว่าเรื่องน้ำท่วมที่เราเห็นเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นนะคะฝนมันตกลงมาอย่างที่ท่านบอกคุณอรุณีบอกว่าเราคุมธรรมชาติไม่ได้แต่เราจัดการกับน้ำได้นะคะว่าเราจะมีแผนในการบริหารจัดการอย่างไรยังมี
ครับ
VTR ตัวจริงๆตัวนี้ไม่ใช่ VTR ใหม่นะ
ครับ
เป็น VTR ที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วอายุอานามมันคือ1 ปีแล้วแต่เป็นการบ่งบอกถึงผลที่เกิดขึ้นจากแผนบริหารจัดการน้ำ20 ปีภายใต้พลรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วมันได้ผลอะไรตรงไหนคือ search ใน Google ก็เจอ
ครับ
ลองมาให้ดูกันสั้นๆค่ะลองดูค่ะ
นับตั้งแต่แผนแม่บทน้ำ 20 ปี และกฎหมายน้ำมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการ รัฐบาลได้บริหารจัดการน้ำภาพรวมของประเทศอย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นระบบ โดยขับเคลื่อนแผนงานโครงการผ่านคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือกนช. คณะกรรมการลุ่มน้ำและคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัด จากผลการดำเนินงานตั้งแต่ปี 2561 ถึงปัจจุบัน พบว่ามีแหล่งเก็บกักน้ำเพิ่มกว่า 1,100 ล้านลูกบาศก์เมตร ทั้งการเติมน้ำผิวดินและน้ำใต้ดิน ส่งผลให้ประชาชนได้รับประโยชน์ 2,270,000 ครัวเรือน และยังคงเร่งเดินหน้าตามเป้าหมายการพัฒนาแหล่งน้ำทั้งหมดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งประชาชนสามารถติดตามแผนงานโครงการด้านน้ำของรัฐบาลได้ทันที โดยมีโครงการใหม่ๆที่เป็นนวัตกรรม คือการเติมน้ำใต้ดิน น้ำบาดาลในเกษตรแปลงใหญ่ทำให้ประชาชนมีน้ำใช้อย่างมั่นคงมากขึ้น นอกจากนี้ยังร่วมมือกับภาคเอกชนในการดึงน้ำจากขุมเหมือง มาใช้ในการแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำ พร้อมทำมาตรการสูบน้ำย้อนกลับเข้าไปเติมในอ่างเก็บน้ำที่ยังมีน้ำน้อยตลอดฤดูฝนนี้ ตามข้อสั่งการของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีอย่างต่อเนื่องด้วย ที่สำคัญยังเร่งฟื้นฟูแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่สำรวจแหล่งน้ำขนาดเล็ก หรือแหล่งน้ำธรรมชาติที่ยังไม่สามารถระบุผู้รับผิดชอบได้ เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำครอบคลุมทั่วถึง โดยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ได้ร่วมกับทุกหน่วยงานกำหนดเจ้าภาพทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนโครงการขนาดเล็กหรือพัฒนาแหล่งน้ำชุมชนร่วมกับหน่วยงานสนับสนุนอาทิมูลนิธิอุทกพัฒน์มูลนิธิปิดทองหลังพระหรือภาคเอกชนที่เข้ามาร่วมโดยผ่านกลไกของ BOI ซึ่งต่อไปจะต้องขับเคลื่อนผ่านกลไกของคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดเพื่อลดความซ้ำซ้อนและครอบคลุมทุกชุมชนมากขึ้น รวมถึงบูรณาการคลังข้อมูลน้ำจากทุกหน่วยงานภายใต้กองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้ง ที่เห็นผลชัดเจนในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาพบว่าความเสียหายจากภัยทางน้ำลดลงเช่นปี 2563/2564 ไม่มีการประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้งเลย ขณะที่มูลค่าความเสียหายจากอุทกภัยลดลงสามารถป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยในปี 2562 เสียหายเพียง 94 ล้านบาทซึ่งต่ำที่สุดในรอบ 9 ปีด้วย อย่างไรก็ตามเพื่อให้การจัดการน้ำมีความมั่นคงยิ่งขึ้นรัฐบาลยังได้เร่งพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ตามที่กนช.ให้ความเห็นชอบแล้ว 38 โครงการ รวมถึงแผนงานโครงการสำคัญและโครงการพระราชดำริที่ต้องขับเคลื่อนภายในปี 2566 อีก 526 โครงการซึ่งจะมีการติดตามเร่งรัดให้เป็นไปตามแผนเพื่อให้ทรัพยากรน้ำของประเทศเกิดความมั่นคงและเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนโดยเร็ว
ครับนี่เป็นเพียง ข้อมูลส่วนหนึ่งที่เห็นว่าเขาทำอะไรและ การที่จะบอกสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยใครก็พูดได้ แต่มันมีตัวเลข
ค่ะ
เป็นตัวชี้วัดที่บอกว่า ภัยที่ความเดือดร้อนที่เกิดจากน้ำท่วมเนี่ยนะครับมันลดน้อยลงก็จะมีตัวเลขมาแต่ละปีเคยท่วมเท่านี้เหมือนที่วันก่อนเราเอาข้อมูลของจิสด้ามาให้เห็นเนี่ยนะครับว่าปี54ท่วมกี่ล้านไร่
อืม
ปีนี้ท่วมกี่ล้านไร่น้อยกว่าปี54
ค่ะ
3เท่าตัวแบบนี้คือเวลาพูดมันต้องพูดกันด้วยแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับในระดับบริหารต้องเอาข้อมูลมาโชว์ไม่ใช่บอกว่าเอาเนี่ยคุณทำตามผมนะแล้วน้ำไม่ท่วมเลยไม่รู้ข้างในเขียนอะไรไว้บ้างก็ไม่รู้
ก็นั่นน่ะสิ แล้วพอยิ่งบอกว่าทำตามผมแล้วน้ำไม่ท่วมเนี่ย คนก็เลยยิ่งนึกไปถึงเมื่อตอนปี 54อ่ะ
ครับ
ว่าจริงเหรอ เพราะว่าปี 54 ถ้าค้นข่าวใน Google เนี่ย ท่านก็มี หลายหลายข่าวเหมือนกันนะ
ยิ่งถ้าในแง่ตัวบุคคลนะท่านปลอดประสบเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
คนก็ติดตาตรึงใจ
ค่ะ
นะครับเพราะท่านมีบทบาทสูงเป็นประธานอะไรนะตอนนั้นเขาชื่อสปภ
ตรึงใจ ค่ะ อ่ะใช่ สปภ
จำได้เลยคือหน่วยงานบริหารเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมตอนนั้นนะสปภใช่ไหมที่
ค่ะ ค่ะ
ย้ายศูนย์ไปที่ดอนเมืองเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วแฟนรายการเราเนี่ยคุณนิตยา นะ กูมี Google เป็นเพื่อน <laughs> นึกอะไรขึ้นมาปุ๊บเข้า Google เลย
อย่างที่ลุงตู่บอกไงลุงตู่แนะนำ
อ๋อลุงตู่บอกนึกอะไรไม่ออกเข้าไปหาใน Google ปรากฏว่าพิมพ์ชื่อคุณปลอดประสบขึ้นมาเนี่ยนะครับผลงานในอดีตโดยเฉพาะเรื่องน้ำท่วมมันก็ขึ้นมาเลยนะฮะ
ค่ะ